สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบันไดไต่ฝันปั้นคนรักย่างเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กับผมเองก็จะพามาชม ดอกทุเรียนที่สวนนะครับ พิกัดก็ที่ร้านสวนสว่างวงสาขาหนึ่ง เยื้องๆกับ สยามนิสสันสุรินทร์นะครับ ก็คือทางที่จะออกไปบุรีรัมย์นะครับ ช่องยูเทิร์นก่อนจะถึงสามแยกเรือนจำนะครับ เป็นทุเรียนในเมืองนะครับ ต้นนี้ ช่วงนี้กำลังน่าดูเลยครับ เพราะว่า มัน ดอกเริ่มบานเริ่มเป็นหางแย้นะครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับ ต้นทุเรียนของเราตอนนี้ก็ ดอกได้ บานแล้วนะครับ บานไปประมาณ 60% ของต้นแล้วนะครับ ก็เหลืออีก 40% นะครับ ตัวที่บานแล้วก็ เริ่มเป็นหางแย้นะครับ หางแย้ก็ เริ่ม เนี่ยครับ กำลังเป็นหางแย้แล้วครับนี่ ครับ ก็ มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ลูกหรือเปล่าครับ เพราะว่า อันนี้ผมไม่ได้มาปัดดอกนะครับ พอดีต้องไปดูแลสวนแปลงนาดีก็เลย ปล่อยให้เขาผสมแบบธรรมชาติเลยนะครับ นะครับ ดอกทุเรียน กำลังบาน สวยกำลังน่าดูเลยนะครับ ไอ้ที่ยังไม่บานก็มีครับ นี่ครับกำลังเป็นหางแย้แล้วนะครับ ไอ้ตัวยังตูม ใกล้จะแตกก็มีนะครับ ช่วงนี้ก็การดูแลก็ จะ ควบคุมน้ำนะครับ ถอยน้ำ ไม่ลดน้ำให้มากเกินไปนะครับ เพื่อ ไม่ให้ไอ้ก้าน ขั้วเขาเต่งแล้วจะเกิดการหลุดร่วงนะครับ ช่วงนี้ อันนี้ก็เป็น ทุเรียนต้นแรกต้นทดลองผมนะครับ ที่ได้ ปลูกแล้วก็กำลังออกดอก เนี่ยครับ ปลูก ดูให้เห็นเลยนะครับ ว่าสุรินทร์เมืองสุรินทร์เราก็ปลูกทุเรียนได้นะครับ ถ้า ได้ลูกสักนิดสักหน่อยก็ถือว่าเป็นเครื่องช่วยยืนยัน เสริมความมั่นใจนะครับ เพื่อจะได้ ขยับขยายต่อไป แต่ในส่วนตัวของผมก็ได้ไปทำการปลูกเพิ่มแล้วนะครับสองแปลงคือแปลง บ้านจะแกโกนตรงข้ามอบต.ท่าสว่างกับ ทางจะไปบ้านนาดีนะครับ เดี๋ยวลงจากสายจอมพระกม.13 ไปกิโลครึ่งครับ ติด ถนนเส้นไปนาดีนะครับ ในเมื่อเรา ต้นทดลองเราปลูกทดลอง เริ่มออกดอก แล้วกำลังจะได้ลุ้นลูกนี่ก็ถือว่า ทำให้มีความมั่นใจมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับ ดอกกำลัง นั่นเลยครับกำลังสวย ก้านดอกขั้วดอกสมบูรณ์มากเลยครับ ก้านดอกยืดยาวนะครับ อันนี้ดอก ออกน้อยอย่างนี้ถ้าเกิดว่า มัน ขึ้นลูกได้นี้ก็ แทบจะไม่ได้แต่งนะครับเพราะว่ามันดอกมันมาน้อยอยู่แล้วมันก็น่าจะพอดี กับต้นกับกิ่งนะครับ นี่นะครับพิกัด อยู่ ถนนสายสุรินทร์บุรีรัมย์หรือสายไอสุรินทร์ลำชีนะครับ เยื้องๆกับสยามนิสสันสุรินทร์นะครับป้ายแดงๆนั่นคือสยามนิสสันสุรินทร์นะครับ เนี่ยอยู่ตรง ช่องยูเทิร์นก่อนถึงสามแยกเรือนจำนะครับที่เห็นไฟแดงข้างหน้านั่นคือ สามแยกเรือนจำนะครับ นี่ครับอยู่ในร้าน สวนสว่างวงของเรานะครับ ก็มีต้นไม้ดอกไม้สวยๆหลายอย่างเลยครับ นี่ครับ อยู่ในร้านสวนสว่างวงของเรา เนี่ยต้นพันธุ์ก็มีนะครับ มูซังคิงหมอนทอง ครับเดี๋ยว พาเดินชมนะครับ พันธุ์มูซังคิงก็มีเยอะนะครับ ต้นสวยๆราคาถูกๆเลยครับ นั่นครับต้นทุเรียน ที่เราชม กันเมื่อกี้ก็อยู่ทางนู้นนะครับ นี่ครับ อยู่กลางร้านของเราเลยนะครับ นี่ครับ พาชมอีกรอบนะครับ นี่ กำลังเป็นหางแย้นะครับ ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าจะติดหรือเปล่า จะขึ้นลูกได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็ขอพาทุกๆคนชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ